ครับมาอัปเดตต่อจากเมื่อวานนะครับหลังจากที่ทีมชาติไทยเนี่ยเดินทางเป็นเวลา เจ็ด ชั่วโมง ส่วนระยะทางเนี่ยก็ประมาณ ห้าพัน กิโล หลังจากนั้นนะครับนักเตะทีมชาติไทยสตาฟโค้ชก็เข้าโรงแรมเอาของไปเก็บ แล้วก็ช่วงเวลาหนึ่งทุ่มนะครับทีมชาติไทยก็ลงซ้อมทันที โดยการซ้อมครั้งนี้นะครับหลักๆก็จะเป็นการลงยืดเหยียดร่างกายนะครับก่อนจะเล่นลิงชิงบอลปิดท้ายด้วยการยืนตำแหน่ง โดยอิชิก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับก่อนการฝึกซ้อมนะครับก็มี ทางด้านอิเดฟานดอลเลาะนะครับแบ็กซ้ายของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดก็พูดนะครับก่อนการซ้อมในครั้งนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องที่ทีมชาติไทยจะลงแข่งเติร์กเมนิสถานในวันที่ สิบ โดยเจ้าตัวนะครับก็พูดถึงว่าการเดินทางนะครับค่อนข้างที่จะนานพอสมควรทำให้มีอาการเหนื่อยล้าบ้าง ส่วนตัวมองว่าสภาพอากาศไม่ได้แตกต่างจากประเทศไทยมากมาย ส่วนเรื่องอาหารหลังจากได้ลองมื้อแรกนะครับก็พอจะกินได้ เกมที่เราจะพบกับเติร์กเมนิสถานผมมองว่าอย่างน้อยเราต้องเก็บสามแต้มให้ได้ก่อน หรือจะต้องกลับบ้านโดยที่ไม่ต้องแพ้ ส่วนสภาพสนามอาจจะดีในระดับหนึ่งทุกคนพยายามปรับตัวให้เร็วที่สุด เราได้ซ้อมสนามหญ้าเทียมบ้างแล้ว ส่วนตัวคิดว่าการกะจังหวะการตบของฟุตบอลเนี่ยค่อนข้างที่จะยาก ต้องจับบอลหลายจังหวะ สุดท้ายก็ต้องฝากแฟนๆฟุตบอลชาวไทย ทุกคนให้กำลังใจพวกเราด้วย ทางอิเดฟานดอลเลาะนะครับก็พูดกับนักข่าวประมาณนี้ ส่วนทางด้านคณะคำยกนะครับมิดฟิลด์จากเมืองทองยูไนเต็ดนะครับก็เผยว่าเราต้องเตรียมพร้อมร่างกายให้ดีฟื้นฟูสภาพร่างกายให้เพียงพอ เพราะการเดินทางเนี่ยค่อนข้างที่จะไกล การเล่นบอลกับพื้นหญ้าเทียมเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะยาก เพราะทั้งแข็งแล้วก็เป็นหญ้าที่เราไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ส่วนสภาพอากาศก็ไม่ได้แตกต่างจากประเทศไทยมากมาย การเจอกับเติร์กเมนิสถาน เราจะต้องไม่ประมาทคู่แข่ง และเราก็ต้องพยายามเล่นอย่างเต็มที่ทุกนัดที่ลงสนาม โดยโค้ชอิชิก็เน้นย้ำในเรื่องของเทคนิค เราจะต้องเล่นให้ได้ตามแผน เป้าหมายส่วนตัวอยากจะเก็บชัยชนะให้ได้ เพราะเดินทางมาเหนื่อยแล้วก็ไกลด้วย ทางคณะคำยกก็พูดก่อนที่จะลงซ้อมกับทีมชาติไทย ส่วนสุพนันนะครับก็พูดประมาณนี้นะครับ พวกเราก็เตรียมพร้อมกันมาอย่างดี ศึกษาคู่แข่งกันมาอย่างดีสำหรับความพร้อมก็พร้อมเต็มที่ครับ ส่วนสภาพอากาศผมคิดว่าอากาศดีนะครับ แต่เรื่องสนามก็จะต้องปรับปรุง แล้วก็ต้องพยายามปรับจังหวะการเล่นนิดนึง เวลาซ้อม เพราะว่าเป็นหญ้าเทียมที่เราไม่ค่อยคุ้นชิน ทางด้านนักเตะของเติร์กเมนิสถานมีรูปร่างที่สูงใหญ่แล้วก็มีความเร็วผมก็ไม่ค่อยกังวลอะไร เรารู้อยู่แล้วว่าพวกเรามีอะไรดีมีศักยภาพขนาดไหน ส่วนตัวผมเอง ผมคิดว่าเตรียมพร้อมมาดีครับ การมาเยือนเป็นเกมที่ยากอยู่แล้วครับ ซึ่งพวกเราก็จะต้องเตรียมรับมือให้ดี พยายามมีสมาธิตลอด เป้าหมายของเราแน่นอนครับ ต้องเป็นสามคะแนน เพื่อโอกาสในการเข้ารอบต่อไป เราต้องชนะอย่างเดียวเท่านั้นสำหรับสุปนันท์ก็พูดประมาณนี้นะครับส่วนบรรยากาศนะครับเนี่ยครับก็ตามรูปนี้เลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการฝึกซ้อมเบาๆ ยืดเหยียดร่างกายนะครับ แล้วก็การปรับตัวให้เข้าสู่สภาพ ไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศภาพสนาม แต่ว่าในส่วนของสนามหญ้าเทียมเนี่ยแอดก็ค่อนข้างที่จะหนักใจเหมือนกันถ้าไทยเราไปเจอกับเติร์กเมนิสถาน เพราะว่าตั้งแต่ดูมาเนี่ยหลักๆแล้วพอเจอหญ้าเทียมเนี่ยใจมันแป้วๆเนาะถ้าจะชนะก็ชนะไม่ขาดเอาตรงๆเลย แต่กลัวว่าจะ